เพราะทุกสิ่งคือการเรียนรู้ ลองเปิดใจดู แล้วคุณจะเห็น ห้องเรียนตามใจ
การเรียนรู้ท่ามกลางสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นให้เด็กๆ ได้ตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว การสังเกต การสงสัย และพบเห็นสิ่งน่าสนใจใหม่ๆ ในบรรยากาศที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ สิ่งเหล่านั้นยังช่วยให้นักเรียนอยากมีส่วนร่วม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และกล้าทดลองสิ่งใหม่ๆ ที่แตกต่างจากบรรยากาศเดิมในห้องเรียน ช่วงปิดเทอมเป็นเวลาที่เด็กๆ ได้หยุดอยู่บ้าน แต่เอ๊ะ แล้วพวกเขาทำอะไรกัน เดี๋ยววันนี้น้องฝนจะพาไปทำความรู้จักและพูดคุยกันค่ะ
ช่วงปิดเทอมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเรา เขาทำอะไรกันบ้าง เขาเรียนรู้อะไร และเกิดอะไรขึ้นกับเขา เราไปดูกัน
จิ๋ว เด็กชายสิทธิชัย ทรัพย์มาก ลูกชายคนโตของพ่อจูและแม่เม เป็นผู้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ และเป็นกำลังหลักในการจัดการงานบ้าน พร้อมทั้งยังต้องคอยดูแลน้องชายจอมซนอย่างน้องจีนโฟก เด็กชายอนันตศักดิ์หมายเจริญ ลูกชายคนโตของแม่ฝนนิตยาฤกษ์ดี ซึ่งอาศัยอยู่บ้านด้วยกันหลายคน เป็นครอบครัวใหญ่ ทำให้โฟกต้องมีความรับผิดชอบ ช่วยเหลืองานในครอบครัว ดอม เด็กชายเอกวิน แพงคำมี ลูกชายคนเล็กของแม่พร อยู่ดีรัมย์ ชอบเล่น ชอบคุย คล้ายกับเด็กทั่วๆไป แต่ความรับผิดชอบนี้ไม่เป็นรองใคร เนื่องด้วยแม่มีฟาร์มจิ้งหรีด จึงทำให้ดอมต้องช่วยงานแม่จัดการฟาร์ม เกต เด็กหญิงพรพิมลจันนุบิน อาศัยอยู่กับพ่อแม่และยาย เป็นคนขี้อายเมื่อเจอคนแปลกหน้า และชอบเรียนรู้ ชอบอาสาช่วยงาน เด็กทั้งสี่ไม่ได้วิ่งเล่น และใช้เวลาในช่วงปิดเทอมไปโดยเปล่าประโยชน์ เขาทำอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ น้องจิ๋ว หน้าที่โดยทั่วไป รับผิดชอบงานบ้านในส่วนที่ตนเองทำได้ เช่น ล้างจาน กวาดบ้าน กรอกน้ำ ดูแลน้อง
พี่จิ๋วในช่วงปิดเทอมมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ล้างจาน กวาดบ้าน แล้วก็ กรอกน้ำ แล้วก็ช่วยพ่อเลี้ยงหนูครับ
โฟกอยู่บ้านช่วงปิดเทอม เป็นช่วงที่ได้มีเวลาช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นดูแลผัก ดูแลน้อง ให้อาหารไก่ ซึ่งเป็นงานที่โฟกถนัดและชอบ
ในช่วงปิดเทอมพี่โฟกมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ดูวัวดูควาย ซักเสื้อผ้า ซ่อมเครื่องตัดหญ้า ช่วยตาไถนา ดูแลน้อง ช่วยแม่ขนของไปขาย
ดอม เด็กชายเอกวิน แพงคำมี ก็เช่นเดียวกัน ทำหน้าที่ที่สามารถแบ่งเบาภาระแม่ได้ ซึ่งช่วงนี้ได้มีเวลามากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นล้างจาน กรอกน้ำ พับผ้า กวาดบ้าน หรือถูบ้าน งานที่เป็นทักษะเบื้องต้นของเด็กๆหลายๆคน
ในช่วงปิดเทอมดอมมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำในบ้าน
กวาดบ้าน ล้างจาน ถูพื้น กรอกน้ำ พับผ้า ช่วยแม่จัดการในโรงจิ้งหรีด
เกตโดยทั่วไปแล้วก็รับผิดชอบงานบ้านไม่ต่างอะไรกับเพื่อนคนอื่นมากนัก เนื่องด้วยวัยนี้เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้การทำงาน
กวาดบ้าน ถูพื้น กรอกน้ำ หุงข้าว แล้วก็ให้อาหารกบกับอาหารไก่
และเด็กๆทั้งสี่คนนี้เขามีกิจกรรมพิเศษอะไรที่ต่างจากเด็กคนอื่นๆ และเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง ลองตามไปดูเลยค่ะ นอกเหนือจากอาชีพประจำแล้ว พ่อจูยังมีฟาร์มหนู ซึ่งเป็นอาชีพเสริมรายได้ เพื่อนำมาจุนเจือคนในครอบครัว
ก็ปัจจุบันนี้นะ การทำนาก็ปีละครั้งนะ แต่ก็ บางทีก็รับจ้างทั่วไปก็บางทีก็ไม่มีงาน ดู YouTube ดูอะไรบ้างก็เห็นเขาเลี้ยงก็ เลยอยากลองเลี้ยงดูเป็นอาชีพเสริม เลี้ยงเพื่อบริโภคบ้างจำหน่ายบ้างแล้วแต่ช่วง
นอกจากช่วยงานบ้านแล้ว จิ๋วมีหน้าที่พิเศษ ช่วยพ่อดูแลฟาร์มหนู หน้าที่หลักของจิ๋วในฟาร์มหนู คือให้อาหารหนู ให้นมหนู เปลี่ยนน้ำหนู และยังเรียนรู้การผสมอาหารให้หนูอีกด้วย
ก็เราก็ต้องให้อาหารหนู ส่วนประกอบมี กากน้ำตาล รำ แล้ว แล้วก็หัวอาหารหมู แล้วก็ผสมเอาใส่น้ำใส่คุแล้วก็ เอาไปให้ที่บ่อ แล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้หนู
ซึ่งทำให้จิ๋วได้เรียนรู้กระบวนการจัดการฟาร์ม การช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของคนในครอบครัว และที่สำคัญเรียนรู้กระบวนการจัดการตนเองด้วย
ให้ได้มีเวลาช่วยแม่หรือว่า ช่วยแม่เลี้ยงหนูหรือว่าดูน้องล้างจานล้างอะไรทำไปคือให้เขารู้จักแบ่งเวลาไงเวลาพ่อไม่อยู่
แล้วพี่จิ๋วได้อะไรบ้างจากการที่ช่วยพ่อเลี้ยงหนู
ได้รู้จักการแบ่งเวลา รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นให้เกิดประโยชน์ แล้ว แล้วก็รู้จักการ จัดการตัวเอง
จึงทำให้จิ๋วมีการเรียนรู้ซึ่งเกิดจากสิ่งแวดล้อมในบ้าน การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นงานหลักโฟล์ค ซึ่งสามารถดูแลและรับผิดชอบได้ด้วยตนเอง เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้อย่างมาก
ช่วงปิดเทอมพี่โฟล์คได้ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ยังไงบ้าง
ก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ช่วงเช้าก็ จะช่วยเอาฟางเอาหญ้าให้วัว แล้วก็เวลาว่างช่วงปั่นผ้าปั่นอะไรก็จะใช้ให้ปั่นผ้าให้ เวลาแม่ไม่ว่างนะ นั่นแหละ
การพาวัวไปเล็มหญ้า การดูแลให้อาหาร การอาบน้ำให้ควาย โฟล์คสามารถทำได้เป็นอย่างดี
รู้สึกอย่างไรที่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายในวันปิดเทอม
มีความผูกพันและ การมันชอบอะใจอะ สนุก จะได้แบ่งเบาภาระแม่ครับ
เมื่อได้ทำสิ่งที่ตนรัก ทำให้โฟกมีความผูกพันในสิ่งที่ตนทำ และเริ่มสู่การค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม และต่อยอดด้านการปศุสัตว์
เขาก็จะเรียนรู้จากการใช้โทรศัพท์ดูจาก YouTube สายพันธุ์หญ้า ว่ามีหญ้ามีกี่สายพันธุ์ แล้วก็วัวเลี้ยงวัวน่ะ วัวมีกี่สายพันธุ์ มีสายพันธุ์อะไรบ้าง
นอกจากโฟกได้ทำในสิ่งที่ตนรักแล้ว โฟกได้ฝึกทักษะด้านความรับผิดชอบ ความอดทน ความมุ่งมั่นในการทำงาน ซึ่งเกิดขึ้นจากการลงมือปฏิบัติอย่างเข้าใจ
ก็ภูมิใจที่มีลูกช่วยแบ่งเบาภาระ
อยากผสมพันธุ์วัวและขยายคอกวัวให้ใหญ่ขึ้นครับ
จึงทำให้โฟกมีการเรียนรู้ที่เกิดจากความรักและความผูกพันในสิ่งที่ทำเป็นจุดเริ่มต้น ฟาร์มจิ้งหรีดดูเหมือนจะเป็นอาชีพหลักของครอบครัวดอมไปแล้วตอนนี้ เพราะรายได้ส่วนใหญ่มาจากผลผลิตในฟาร์มจิ้งหรีด
ทำไมแม่ถึงได้มาทำฟาร์มจิ้งหรีดคะ
ก็พอดี ลูกๆโตแล้วใช่ไหมคะแม่ก็อยากหา หารายได้หาอาชีพ อาชีพหลักที่จะมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
นอกเหนือจากความอยากรู้อยากเห็น ดอมได้เรียนรู้ความรับผิดชอบจากการช่วยแม่ในฟาร์ม การพูดคุย เพื่อให้ดอมเข้าใจสภาพครอบครัว ทำให้ดอมทำงานด้วยความสมัครใจและเต็มใจ
ดอมช่วยแม่ทำอะไรบ้างในฟาร์มจิ้งหรีด
ช่วยแม่ล้างถาดน้ำ ล้างถาดอาหาร ล้างไม้ ให้อาหารจิ้งหรีด ให้น้ำ เคาะแผงไข่ ล้างไม้
การเรียนรู้กระบวนการจัดการฟาร์ม การช่วยเหลือแม่ จึงก่อให้เกิดทักษะ การคิดวิเคราะห์ ทักษะการจัดการตนเองอย่างไม่รู้ตัว
ทำไมถึงอยากให้ลูกเรียนรู้เรื่องการทำฟาร์มจิ้งหรีดคะ
ก็เพื่อที่จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับแม่เลยค่ะเวลาการทำเวลาที่เกิดปัญหาจิ้งหรีดตาย เวลาน้ำหมดหรืออาหาร ให้เขามาเรียนรู้ด้วยเพื่อเขาจะได้รู้ว่าต้องให้น้ำขนาดไหนให้อาหารขนาดไหนแล้วต่อไปเขาจะได้เผื่อวันหนึ่งเขาจะได้มาต่อยอดเอาเองค่ะเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองหรือวันหนึ่งเกิดแม่ไม่อยู่เนี่ยเขาสามารถที่จะทำแทนแม่ได้ เหมือนกันค่ะ
จึงทำให้ดอมมีการเรียนรู้ที่เกิดจากการมองเห็นคุณค่าของตนเองและคนในครอบครัว
เรียนรู้จากความอดทนนะคะแล้วก็ความรับผิดชอบความมีวินัยและ เวลาที่เกิดปัญหาเช่นฝนตกมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะช่วยวิ่งกางอ่ากางผ้าใบเอาผ้าใบลง
รู้สึกดีใจ รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยแม่แบ่งเบาภาระ
ในบ้านหลังนี้มีการเลี้ยงกบเป็นอาชีพเสริม นอกเหนือจากการทำนาและทอผ้า เพื่อนำเงินที่ได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ด้วยการมองเห็นโอกาสของแม่
ไปบ้านพี่สาวค่ะ ก็เลยเห็นเขาทำฟาร์มกบ ทีนี้ก็เลยอยากเอามาเลี้ยงดู แล้วก็มีคนไปหาซื้อลูกกบเยอะ ก็เลยคิดว่า เราน่าจะทำได้นะ ก็เลยเอามาลองทำดู ก็เลยทีนี้ก็มีรายได้เสริมขึ้นมา
ซึ่งการเลี้ยงกบทำให้เกดได้เรียนรู้และเกิดทักษะต่างๆในช่วงวันหยุดหรือช่วงปิดเทอม
ให้อาหารกบ ล้างบ่อ แล้วก็ไปส่งกบ ก็ผสมพันธุ์กบ
เขาก็จะเรียนรู้การเลี้ยงกบ แล้วก็บางทีเผื่อข้างหน้าเขาอาจจะเอาไปประกอบอาชีพ หารายได้เสริมได้ค่ะ
ความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นความรู้ใหม่ๆที่ได้จากการลงมือทำและเรียนรู้จากแม่
ได้รู้จักพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ แล้วก็ได้รู้ว่าลูกอ๊อดที่ฟักมาใหม่ให้กินไข่ต้มแดง ประมาณหนึ่งอาทิตย์
รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจที่เขาสนใจกับงานที่เราทำค่ะ จะได้แบ่งเบาภาระของเราได้
เกดมีการเรียนรู้ที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ ซึ่งก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆจากคนในครอบครัวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้กระบวนการจัดการเรียนรู้ของเด็กๆ นั้นเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ก็เป็นบทเรียนอันสำคัญอีกเรื่องที่ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องควรออกแบบสร้างสรรค์ให้เด็กๆ ได้เกิดองค์ความรู้เพื่อนำไปต่อยอดในอนาคต
เป็นอย่างไรกันบ้างกับการเรียนรู้ของทั้งเพื่อนๆทั้งสี่คน ที่ได้ใช้ช่วงวันหยุดหรือช่วงปิดเทอมมาเรียนรู้เรื่องราวใกล้ตัวในบ้านตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้ได้ทุกช่วงเวลาและตลอดชีวิต เพราะทุกสิ่งคือการเรียนรู้ลองเปิดใจดูแล้วคุณจะเห็นห้องเรียนตามใจ